สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพี่น้อง มากับบรรยากาศแรงๆเนาะพี่น้องเฮาสิมากินตำข้าวปุ้นเนาะฝากซื้อน้ำเซากุ้งเพิ่นไปรักษาเลยเนาะพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไปยังไปรักษา
ไปซื้ออันปูนแล้วก็ซ่องลม
ค่อยก็สิได้ซื้อกันเลยค่ะจากมือใด
หลายอย่างอยู่พี่น้อง มันบ่พอ ปูนบ่พอ
เอาก็เลยสิมากินตำข้าวปุ้นหอบแรงเนาะพี่น้องกะลงมือกันเลยเนาะ เบิ่ง
สอดอีกเลยพี่น้อง
ไปลายขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวว่า เสิร์นกินตลอดนะพี่น้อง
จอยตูด
ใจตูดตูดจะส่งค่ะ
เด้เลขสี่ไปเห็นเลขสี่
บอกเลย
เอาข้าวปุ้นลงมาส่งให้เพิ่นกิน
เราสิตำกินมื้ออื่นนะพี่น้อง น้องชายอยากกินตำก็เลยตำบัดเดียวเลยจ้ะ บ่มีบ่วงเนาะบ่ได้เอาบ่วงมา
แบบ
สี่มือเลยพี่น้องสี่นิ้ว
ผักสลัดก็งามงาม 5,000ได้จากพัวนะ
แบ่งแล้ว
ยังสามพัว มาเด้อ
แซ่บบ่แซ่บพังจากเสียง
ครับ
คำใหญ่ๆเลยเด้อพี่น้องอย่าเว้ากัน
ตำใส่หมะหุงความได้พี่น้อง ใส่หมะหุงหน่อยๆเนาะ
มาเด้อ เจาะหาย
มา
มาเด้อมาเด้อ
พากันบ่อิ่มบ่อิ่ม
แซ่บ มาเด้อ
พี่มานั่ง
มานั่งพี่
ยุบเลยพี่น้อง รุ่นนี้ บ่ว่ากันเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มาเพิ่มอีกพี่น้องหลานสาว
ที่จริงก็กินแล้วได้รอบนะ
มาเด้อ
ทำไมอีกแล้วแพ้อยู่ไหนสิ
กินชุ่มพี่น้อง
แซ่บเวอร์
ใส่มืออยู่แล้ว
มันแบบเพชรเพชร กองขาว
ถ้าบ่เผ็ดมันก็ไม่อร่อยนะจ๊ะ
เอามาพี่ข้างเลย อีแพ้ก็กินตำหุ่งกับเอิญตำปุ่นกับเอิญ
ไป
บ่ฮง
ลงทุนละบาทละเบิดบ่อยู่หลุม
อืม
ตักถึงตักถึง
เผ็ดอะไรพี่น้อง อยู่เพิงอะไรเนาะเพราะมันบุกขึ้น โอ้อันนี้ก็ล่าง
เบิ่งแพ้ยืมเนี่ยบัว บ่วงบ่อึดนะบ่
มันแซ่บใจบวง
ใส่มือเลยอร่อย
จังมือพี่น้องหนักมึงอยู่ ลืมอยู่ ตามบ้านเฮาก็สิแหละพี่น้องบ่ถือกันดอกใส่มือกันเนาะ จนต้องเผ็ดง่าย
แถมบ่ใหญ่ก็ซ้ำเจ้ากุ้งไปคุดช่อยเลยพี่น้อง
ว่าสิไปเมื่อน้ำเบิ่งพริกมันแล้วก็บ่ได้ไป
เผ็ดเผ็ดพี่น้องขอกินน้ำก่อน
มาก็กินปลาชะลูก
เยี่ยมเลยประเดะ
จะได้ก็เนียนเอาจนตะน้ำมันต่ำบัดตอนมันประเทศได้
เอ้าให้แกง
ประแดกชาวเดือนนะ
แทบได้
มึงเอากระปุกตัวใดพาบ่แตกบ่ ห่างนี่เลย
ทำใหญ่ๆเลยพี่น้อง ขึ้นอยู่ในเรือมันเลยอยากมืดในหนึ่งเนาะ อ๋อ
ลงแพ้ยืมนะ
เราได้เป็นจัวกิน ตำหุ่งเนี่ยตำเครื่อง
พรกินตำกระพันกระปุ่นคืนนี่ฮักบ่มาใกล้
เอิญหมดได้
ไป
บ่เอิ้น จักเพิ่นได้กระปุ่นมาแต่
บุญนะ
หานี่เลยพี่น้อง
บุญนะบ่
บ่แม่น10บ่สองผัก
ลูกเงือก
คือบุญโลหนึ่ง เงินขนม
ชื่อเรือประนอม เอาเรามาขายนะ
หอยแครงผัก
เออแล้วให้ไปจุดเลย
เรื่องนี้เราบอกอยู่ว่านี่เราลวก
ถังเอา
เราอยากได้สั่งเอาลงมันจังสด
ได้แหละสั่งเอา เออป๊บเลยน้องเอ้ย
สั่งไปได้นะสั่ง
กินกันยาก
สั่งกระเด้าเลย
น้ำลาวนะบ่
ยากลูกเนี่ย
สั่งน้ำเราก็ได้
อืม
ให้เราสั่งให้
แม่เขาไม่ได้สั่งหรอก
นางแกงเขียดเมืองล่างชิมเลยสิ
เจ็บหัวใจ
เขากินเบิดซองเถื่อ
น้ำลงทาง
เหียจะขาเลย
นั่น
มันอยากกินข้าว
อยากน้ำแห้งบนน้ำลงทางกันพี่น้อง
น้ำลงทาง
มาสดดู
ใช่เธอข้าวเลือดก้อนลูกของกินนะหันได้มากินเบิดเลย
ข้าวก็ยังบ่สุกพี่น้อง
ยกโบแทมก้อย
ตำผัดบะฝ่ายข้าวกูสิกกระหงแบบ คุณก็ข้าวมันห้อนกว่า
เผ็ดอลีพี่น้อง บ่หอดชิบเนาะ เฮ้ย เผ็ดอลีพี่น้องน่ะ
เผ็ดแซ่บมันก็เลยเบิด สุดท้ายนี่อยากบอกว่า <laughs> เจียงจาง
บ่ได้มาโตนนี่ จะคือมุกอันใด
อันนี้แซ่บพี่น้องกินพันข้าวปุ้นช่วงนี้ถึกเนาะ
จักหน่อยได้บุญนะเด้ บุญนะ บุญกองข้าว เอากินพันกับปุ่น จักเดือน
ยัง
จักเดือนใดจักสิบ
ยังน่ะ
ยังบ่ได้เฮ็ด
เดือนสาม ข้าวเอ็นแซ่บ
เล็มพี่น้อง พี่น้องยังมีอีก
พอ มันจะไม่อร่อย
น้อยเดียวหรอก
เอาให้นางวะ
จักว่านี่
แค่มันชูผ้าผมไม่ยากนี่
ว่าให้นางใหญ่วะ
จะมันยังอยากกิน เอาไม่บักนาวฮะ
ยันบ่หันลุกกลางคืน
บักนาวยังเบื่อแล้วบ่
ห้องน้ำก็ยังบ่เลยแล้ว
ลูกมันจะใส่แท้ม้วนเลย
ตอนนี้ก็ค่ำเลยพี่น้องจักโมงเลย4 โมง 5 โมงเลยพี่น้อง4
ชี้แล้ว
โมงกว่าเลย
ท่ามกลางนะ
เพชรกินกระปุ่นปลาเอาบ่
บ่
ขู่ทั้งหลังไม่ขู่เขียดพี่น้อง ยังโบราณดอกสิบปลายโตเอาไว้ปิ้งแจ่วแจ่วก็ได้
แจ่ว
แจ่วอ่ะอิ่มกินเบิดครอบครัวคันปิ้งเลยมันน้อยพี่น้อง
ได้
คักขนาดพี่น้อง
ตั้งแล้วบ่ช่วง
ยัง ห้องน้ำเสาเข่งก็ก่อเลยเนาะพี่น้อง ได้ข้างหนึ่งกับครึ่งหนึ่งเนาะ
โอ้ย
เทพื้นเรียบร้อยเสาเข่งพี่น้อง
พื้นกระเทศแล้วพี่น้อง ทางองค์กบยังบ่ได้ ถ้าจ้างอันเลิศ
มันเอฟเลย
ให้เราเฮ็ด เราบ่ได้เฮ็ดเราบ่เฮ็ดแต่เราว่ามันช้าเราว่าเราเฮ็ดแล้วเราช้า
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดเอง บานตูนบานละ200,000แล้วอะ นั่นน่ะก็ซื้อมาแล้ว ไปบ้านนั้นยังบ่ซื้อมาอยู่
พี่น้อยว่าไปซื้ออยู่บ้านพีนมันจังบ่แพง
เท่าไหร่
ถ้าไปซื้อพร้อมกันไทยซื้อ
ไปซื้ออยู่ไส
บ้านประตูบ้านพีน
เท่าใดบานเท่าไหร่
แบบ บ้านแสนปลาย จองบานกับพอดีพันไหลสิคะ
ประมาณนั้น
แต่แม่คอยว่า จะให้เอาอัน เอาลังกะซีเห็ดเอา
กันคักเนาะ
มันเบาพร้อมไม่เราบ่มักเรามันหนัก
ประมาณนั้นเลยก็ได้
พักเพิ่ม
มันก็เรือเวลากับ
แซ่บพี่น้อง
ปูนก็จะไปซื้ออีกนะเดี๋ยวพอ
โอ้โห อันนี้ก็ซื้อมาเมื่อเว้นนี่ก็ เจ็ดชอบ
จะชอบเท่านั้น
ไล่รวมกันก็เบิด1,100เมื่อเว้นนี่ก็
ใครอยู่แล้ว
ชื่อบลายอ่ะ
คงคอยอ่ะ อันนั้นอยู่แล้วอันลาวาโบกอันก่อนนี้พ่อลาวาแต่โบกไอ้พ่อลาวา
ปูนฮะ โบกมันใส่ปูนเนาะ
ขนาดปูพื้นก็ยังเบิดบักลายๆนะ
แนวมันนะ
ยังพื้นทางหน้าอีกกะทิเท
บัดเทคานทั้งเทิงอีกให้ได้บัดนี้
เทหน้าข้างหนึ่งค่ะ
เทคานทั้งเทิงอีก อันนี้
รถมันเบิดไหม
โอ้สิพ่อหรือบ่อันนี้ โดดนิ้ว
เด้อ ไหลไปค่ะ สังกะสี เราสังกะสีธรรมดาประมาณ18
ฮะ
ประมาณ สังกะสีนะเกือบ1,100แหละ18แผ่นละ สองส่วนเด้
ใส่ไหลจ้ะ ปกตูหักกับ1,100ลังคาชีกับ1,100
ปูนอีกได้ยังอยู่
ปูนอีกมอดพันดอกประมาณ500จ้ะปะ
สอบละ30
มอดพัน700-800เจ็ดจอกอะก็ยังมอดพันครับ ขอเอาอัน ซ่องล้มอีกแล้วก็พวกคู่ แล้วก็กระปูคู่อยู่ปูน
ขู่ยังนะ เบิดหลุดพี่น้อง
เหลือแต่ผักงามงามผักอะ
ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เซาเข่งกับสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะและที่สำคัญเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากซองเข่งล่าสาวลาวเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายด
สีบายดีพี่น้อง